สวัสดีค่ะ สวยได้ไม่ยากพร้อมอ้อมมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มีลุคการแต่งหน้ามาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งลุคที่อ้อมภูมิใจนำเสนอมากๆเลย นั่นก็คือลุคการแต่งหน้าออกงานหรูกันนั่นเอง เพราะว่าเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆบางคนนะคะ หมดช่วงปีใหม่ไปแล้วก็จริง แต่ยังออกงานไม่หมดเลยนะคะ บางหน่วยงานเนี่ยยังเลี้ยงปาร์ตี้ปีใหม่กันไม่จบไม่สิ้นกันเลยทีเดียว ก็เลยมีลุคนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะคะลุคนี้สามารถดัดแปลงให้เข้ากับงานในอีกหลายๆรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานราตรีนะคะ งานลีลาศหรือว่างานอะไรในรูปแบบที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานแนวออกแบบงานโรงแรมซะมากกว่านะคะ อ้อมก็เลยตั้งชื่อคลิปว่าแต่งหน้าออกงานแบบหรูๆกันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะสำหรับดวงตานะคะ อ้อมก็จับสีม่วงค่ะ มาคู่กับสีทองเพื่อสร้างเสน่ห์ให้กับดวงตาของเรานะคะ และเขาบอกว่าปีม้าคึกคักปีนี้สีม่วงเทรนด์ในการแต่งหน้ากำลังมาแรงมากๆเลย อ้อมก็เลยหยิบความเรียบหรูของสีทองมา mix and match คู่กับสีม่วงนะคะ ออกมาเป็นการแต่งหน้าในลุคนี้ที่สวยงามดูดีสร้างเสน่ห์ให้กับเพื่อนๆได้ง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจว่าลุคนี้มีวิธีการแต่งหน้าอย่างไรบ้างเราไปชมกันดีกว่า และที่สำคัญไม่ยากอย่างที่คิดเราไปชมกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อ้อมเขียนคิ้วทารองพื้นทาแป้งไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อลดเวลาในการทำคลิปนะคะ ต่อไปเราจะมาบล็อกตากันค่ะ สิ่งสำคัญในการที่เราจะออกงานแล้วก็สวยมั่นใจนะคะ อ้อมเริ่มต้นด้วย เอ็น ว ว ไอ Eyeshadow Base ค่ะ ตัวนี้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อ้อมจะใช้ดินสอจาก Essence นะคะ เป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ เราจะสร้างเบ้าตาของเราขึ้นมาด้วยเจ้านี่แหละ วิธีการนะคะก็ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นรอยต่อตรงชั้นตาไหมคะ เพื่อนๆวาดขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ แปรงหัวฟูๆแบบนี้เกลี่ยเลยค่ะ ให้เขากระจายตัวออกไป อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ใช้อายแชโดว์สีม่วงนะคะ อ้อมหยิบมาจากพาเลตของ Sleek ค่ะ เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ สีนี้เลย เพื่อนๆก็ใช้ แปรงหัวกลมนะคะ ลงไปทับลงไปบริเวณที่เราใช้ดินสอสีม่วงเนี่ยลงไปเมื่อสักครู่ค่ะ เพื่อสร้างมิติให้กับรูปตาของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ให้สีที่เราเกลี่ยไว้เนี่ยกระจายตัวมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เขาบอกว่าปีนี้สีม่วงจะมานะคะ ปีมาคึกคักปีนี้ สีม่วงมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลย อืม เป็นแบบนี้นะคะ เน้นตรงเบ้าตาของเราเมื่อสักครู่นี้ นะคะ ใช้แปรงหัวกลมของเราเกลี่ยเลย ให้เขากระจายตัวออกไป ต่อไปนะคะก็ใช้แปรงอันเดิมค่ะ จุ่มอายแชโดว์สีม่วงเมื่อสักครู่ แล้วก็ ย้ำลงไปอีกสักรอบหนึ่ง ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยน palette ของเราอ้อมไปหยิบสีทองมาจาก palette palette ของ เอ็ม ยู เอ นะคะ อ้อมจะใช้สีทองสีนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเหมือนแบบทองแดงทองแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ทาลงไปเลยค่ะ ทาลงไปนะคะ บริเวณช่วงนี้ค่ะ ช่วงกลางตา อย่าให้เลยขึ้นไปตรงสีม่วงที่เราทาไว้นะคะ พยายามบังคับให้เขาอยู่ข้างใน จะได้มีความไล่สีอะค่ะ ว่าเป็นสีทองแล้วก็ฟุ้งกระจายออกไปเป็นสีม่วง เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ใช้แปรงกลมของเราเมื่อสักครู่นะคะ ขัดเบ้าไปอีกรอบหนึ่ง ทำให้ทุกสีที่เราทำไปเขาเชื่อมต่อกันมากขึ้น แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ นี่เลยค่ะ เป็นกลิตเตอร์สีทองอ้อมหยิบมาจากของ บี เอส ซี นะคะ ภายในก็จะเป็นกลิตเตอร์สีทองทองแบบนี้ค่ะ เราจะใช้กลิตเตอร์สีทองทองตัวนี้แหละค่ะ ทาทับลงไปบริเวณสีทองแดงที่เราได้ทาลงไปเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อทำให้สีทองของเราเนี่ยเด่นชัดมากยิ่งขึ้น คู่สีม่วงกับสีทองก็เป็นอีกคู่สีหนึ่งนะคะ ที่แต่งออกมาแล้วสวยสร้างสีสันให้กับใบหน้าของเราได้มากเลยทีเดียว ต่อไปค่ะ เราจะใช้แปรงหัวแบนแบบนี้นะคะ กับเจ้าอายแชโดว์ สีม่วงที่เราทาไปเมื่อสักครู่ค่ะ เขียนด้านล่างขอบตาด้วย เขียนมาไม่ต้องสุดนะคะ เอาเขียนถึงแค่นี้บริเวณกลางตาดำ อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงอันเดิมค่ะ กับอายแชโดว์สีดำนะคะ อยู่ในพาเลตสลิดของอ้อมเหมือนกันนะคะ สีดำเนื้อแมตต์ตัวนี้ ย้ำลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ย้ำลงไปด้านขอบตาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็กดลงไปย้ำลงไปบริเวณหางตาของเรานะคะทำเป็นตัว วี แบบนี้ค่ะเพื่อนๆลากขึ้นมาจากหางตาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำขึ้นมาเป็นตัว วี นี่นะคะ ประมาณนี้ เกลี่ยขึ้นไปข้างบนนิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ ตาของเราก็จะเฉี่ยวขึ้น ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย อีกข้างหนึ่งทำให้ดูนะคะ ลากขึ้นมาจากหางตาของเรา แบบนี้ เสร็จแล้วก็ กลับเข้ามา แล้วก็เอาสีที่เหลือที่ติดแปรง เกลี่ยลงไป เสร็จแล้วก็ใช้แปรงนะคะ เกลี่ยอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้สีที่เราทาเนี่ยเขา smooth มากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ เปลี่ยนแปรงเป็นแปรงที่สะอาดนะคะ กับสีขาวเนื้อ matte ทาลงไปเก็บความสะอาดบริเวณโหนกคิ้ว ที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หลับตาให้เพื่อนๆได้ชมกันใกล้ๆก่อนนะคะ เดี๋ยวอ้อมขออนุญาตไปกรีดอายไลเนอร์กันสักครู่นะคะ กรีดอายไลเนอร์ ปัดมัสคาร่า แล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ เพราะว่าขั้นตอนในการทำเหล่านี้ก็เหมือนกันทุกคลิป อ้อมขอข้ามไปนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการทำคลิปค่ะ ขณะนี้อ้อมก็กรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาปลอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแนะนำในขั้นตอนของการกรีดอายไลเนอร์นะคะสำหรับวันนี้อายไลเนอร์ของเราเนี่ยจะไม่ให้ใหญ่มากนะคะ เส้นจะเล็กๆสำหรับขนตาเราจะใช้ขนตาเบอร์ที่บางๆ เพราะว่าถ้าเราใช้ขนตาเบอร์ที่หนาเกินไปนะคะ เขาก็จะบังสีอายแชโดว์ที่เราได้ทาเอาไว้หมดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับดวงตาค่ะ นะคะแล้วอ้อมก็ใช้ glitter สีทองเนี่ยลงไปบริเวณหัวตาด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาของเราค่ะ นั่นก็คือการ shading ใบหน้านั่นเอง อ้อมก็จะใช้ bronzer ตัวเดิมที่อ้อมมีนะคะ ของ เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นสีแบบนี้นะคะ สร้างกรอบหน้าของเราขึ้นมาค่ะ นะคะ จากหูลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ลงมา เผื่อชุดแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะเกล้าผมกันใช่ไหมคะ ก็ต้องให้ความคมชัดของกรอบหน้าเราด้วย ไม่พอ ขอนิดนึงนะคะ ก็ใช้แปรงแต้มแล้วก็ นี่บริเวณจมูกของเราซะหน่อย เพิ่มความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เชดดิ้งใบหน้าของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ แก้มของอ้อมวันนี้นะคะ ก็เป็นสีเดิมจาก นิก สี Natural นะคะ อันนี้ชอบมาก ปลื้มมาก ใช้จริงใช้จัง ใช้จนยุบไปเยอะแล้วนะคะ ก็ใช้แปรงของเรา แล้วก็ปัดลงไปเลย อ้อมชอบตัวนี้เพราะว่า เวลาปัดแล้วคือเขาสี สีเขากำลังดีอะค่ะ ให้ความระเรื่อระเรื่อเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอ้อมไม่ต้องการให้สีมันชัดอะไรมากมาย ทาแก้มเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนของการทาลิปสติกกันค่ะ ลิปสติกนะคะ อ้อมเริ่มจากลิปไลเนอร์นะคะ อ้อมใช้ของ Essence ค่ะ Essence สีนี้นะคะ เป็นสีนูด ต่อไปลิปสติกของเรานะคะ สีแรกค่ะ เป็น Maybelline Matte เจ็ด ตัวนี้นะคะ Maybelline Matte เจ็ด แล้วก็ Revlon สีใหม่นะคะ สี หกหนึ่งหก Wing for Pink หกหนึ่งหก Wing for Pink นะคะ ก็จะใช้ลิปไลเนอร์ก่อนนะคะ เขียนขอบปากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนเข้าไปในขอบปากด้วยนะคะ ในริมฝีปาก อืม เสร็จแล้วก็ ใช้ ลิปเนื้อแมตต์ของเราสีนูดจาก Maybelline ลงไปให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ ก็ใช้สีจาก Revlon นะคะ หกหนึ่งหก นะคะ ลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้แป้งของเราค่ะ เซตลงไปนะคะ บริเวณขอบปากด้วย เพื่อทำให้ขอบปากของเราเนี่ยเด่นชัดได้รูปมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลุคออกงานหรูของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆชมกันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้คือหน้าเต็มนะคะ ริมฝีปาก แก้มนะคะ แล้วก็ดวงตาของเรา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สีจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่แต่งออกมาดูดีนะคะ แล้วก็เป็น ทำให้บุคลิกของเราเนี่ยดูเป็น ไม่ได้ว่าดูเป็นผู้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ แต่ดูมีบุคลิกที่ภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เหมาะกับการแต่งกายอีกหลายๆสไตล์อีกหลายๆแบบเลยให้เพื่อนๆไปดัดแปลงนะคะ กับเสื้อผ้าที่เพื่อนๆมีอยู่ได้เลยสำหรับลุคนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถฝากความคิดเห็นให้อ้อมได้เช่นเคยนะคะ เข้าไปพูดคุยกันในแฟนเพจหรือว่าเข้าไปติดตามบล็อกของอ้อมได้นะคะ ตอนนี้อ้อมก็มีบล็อกแล้วเดี๋ยวอ้อมจะทิ้งบล็อกให้เพื่อนๆได้ชมกัน มีอะไรพูดคุยกันในแฟนเพจได้ติชม แนะนำพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้สวยได้ไม่ยากพร้อมอ้อมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนละค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปกับสวยได้ไม่ยากสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ